โอเคครับ อันนี้ทำ frame week นะ ใช่ป่ะ โอเคครับ one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่สองเดือนสองก็คือกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ ห้าจุดสี่ห้า อยู่ที่ หนึ่งสามสองห้าจุดหกสอง ครับตอนนี้ก็ขาดปัจจัยใหม่หนุนครับ อันนี้ต่างประเทศลบนะครับจับสัปดาห์หน้าจับตาฟันโฟงบบจนะครับ มูลค่าการซื้อขายตรงไหนล่ะครับคุณลูกช่วยพ่อดูหน่อย สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทครับมานี่นะครับ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซตไว้ที่ตรงนี้ครับแนวรับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ครับจุดต่ำสุดนะครับแนวต้านจะเป็น หนึ่งสามสี่ศูนย์ ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับตัวที่หนึ่ง เอ เอ ไอ
เอ เอ ไอ ราคา สี่บาทยี่สิบสองสตางค์ บวกหกสตางค์ค่ะ
ครับแนวรับจะเป็นอันนี้บวกหกเนาะแนวรับ สี่บาทสิบหก ครับล่างสุดจะเป็น สี่บาทสิบสอง นะน่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับอยู่ในกรอบนี้แล้วก็ต้านจะเป็น สี่บาทยี่สิบสี่ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นจุดนี้ครับ สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ Time Frame สิบห้า นาที sideway ครับ
เอ เอ ไอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
แล้ว ลุ้นกลับนะครับสำหรับ เอ เอ ไอ ลุ้นกลับเท่านั้นเปิดที่ สี่บาทสิบหก ครับขึ้นไปปิดโดดที่ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็น สี่บาทสี่สิบเจ็ด อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น สี่บาทเจ็ดสิบสาม ครับ อาร์ เอส ไอ ลุ้นสวยครับ สี่สิบเก้าจุดเก้าสาม ครับ เอ็น วี ดี อาร์ เจ็ดสิบสาม ล้านวอลุ่มซื้อเข้า ห้าแสน ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี สองแสน ครับ
แนวรับ สี่บาทสิบสี่สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสี่สิบสองสตางค์ค่ะ
ตัวที่สองครับไทยคม
ไทยคม ราคา เก้าบาทยี่สิบสตางค์ บวกสิบห้าสตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นอันนี้ เก้ายี่สิบ ใช่ไหมแนวรับเป็น แปดบาทแปดสิบห้า ครับถ้าหลุดตรงนี้คือจบนะแต่ว่ามองว่าน่าจะพยายามยืน เก้า บาทเนาะครับต้านจะเป็นจุดนี้ครับ สิบ บาท Time Frame สิบห้า นาทีของไทยคมปิดไซด์เวย์ครับ
ไทยคม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
ขาดทุนด้วยแหมน่าสนใจไหมเนี่ยอ่าส่งกราฟส่งกราฟในกรอบได้นะครับส่งกราฟเทรดในกรอบได้มี volume เก็บนะครับเราสนใจตรงนี้ใช่ไหมอ่ามี volume เก็บ สำหรับไทยคม เปิดที่แปดบาทเก้าสิบห้าครับแนวรับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่เก้าบาทสามสิบลงมาปิดที่เก้าบาทยี่สิบสตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าจะเป็นแปดบาทเก้าสิบสี่ก็คือแปดบาทเก้าสิบห้าที่เบรกไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อยครับต้านสำคัญครับอยู่ในกรอบนี้เก้าบาทห้าสิบสามสตางค์ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้าจุดหกสามครับ เอ็น วี ดี อาร์ สิบเจ็ดล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า สองจุดสี่ ล้านขายออก หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน เอ ที ซี สี่แสนครับ
แนวรับ เก้าบาทห้าสตางค์ แนวต้าน เก้าบาทสามสิบห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับน่าสนใจตัวนี้ก็คือว่า
วา ราคา สามบาทสี่สิบหกสตางค์ บวกแปดสตางค์ค่ะ
ครับแนวรับจะเป็นสามบาทสามสิบสี่นะครับต้านจะเป็น ต้านยืนอยู่ตรงต้านเนี่ยนะครับ ก็ไปรอลุ้นต้านถัดไปนะครับดูถึง time frame week เลยนะสามบาทห้าสิบแปดนะครับ time frame week เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนี่ โอ้ขึ้นแท่งมารอจังหวะพักนะครับสามบาทสามสิบ สามสิบแปดถึงสามสิบสี่ถ้าเบรก ย่อนิดนึงแล้วก็รอลุ้นเบรกสามบาทห้าสิบแปดครับ time frame สิบห้านาทีของเขาปิดสวยครับสำหรับว่า
วา เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ส่งกราฟจ่อ overbought นะครับ เปิดที่สามบาทสี่สิบครับขึ้นไปสูงสุดปิดโดดที่สามบาทสี่สิบหกสตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าที่เบรกไปแล้วก็คือสามบาทสามสิบสาม อี เอ็ม เอ สองร้อยครับที่จ่อเบรกก็คือสามบาทห้าสิบเก้าหรือตีเป็นสามบาทหกสิบเนาะครับ อาร์ เอส ไอ หกสิบสี่จุดหนึ่งแปดครับ เอ็น วี ดี อาร์ เก้าร้อยห้าสิบห้าล้านครับวอลลุ่มซื้อเข้าสามสิบสามล้านขายออกสิบแปดล้านจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ เอ ที ซี ครับห้าสิบสี่ล้าน
แนวรับ สามบาทสามสิบแปดสตางค์ แนวต้าน สามบาทห้าสิบหกสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบสี่สตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ เอ็ม พี เจ
เอ็ม พี เจ ราคา สามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ บวกสองสตางค์ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่า sideway อยู่โซนบนนะครับแนวรับจะเป็นสามบาทหกสิบหกครับ ต้านจะเป็นจุดนี้ครับสามบาทแปดสิบครับถ้าเบรกได้ก็ต้องไปรอดูถึง time frame week เลยนะครับ time frame week ของเขาต้านถัดไปจะเป็น ตะกี้สามบาทแปดสิบหกเนาะต้านถัดไปก็จะเป็นจุด rebound ครับก็คือสามบาทเก้าสิบสองสตางค์ครับ time frame สิบห้านาทีมองว่าปิดสวยครับปิดโดด
เอ็ม พี เจ เป็นหุ้น
หรือเปล่า
ไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
มันต้องดูใน อี ฟิน มันถึงจะชัดเจนนะ เปิดที่สามบาทเจ็ดสิบสองครับขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทเจ็ดสิบหกแล้วก็ลงมาปิดที่สามบาทเจ็ดสิบสี่ครับไม่ปิดโดดนะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับสามบาทห้าสิบห้าที่เบรกไปแล้ว อี เอ็ม เอ สองร้อยก็คือสามบาทสี่สิบแปดสตางค์ครับ ไอ เอส ไอ Overbought ครับใส่สีแดงด้วยนะครับ เจ็ดสิบจุดห้าสี่ ครับ เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งหมื่น Volume ซื้อเข้า หนึ่งแสน ขายออก หนึ่งแสน เอ ที ซี ไม่มีครับสำหรับ เอ็ม พี เจ
แนวรับ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ
แต่ว่า เอ็ม พี เจ มีข่าวนะครับมีข่าวจากข่าวหุ้นบอกว่าทุ่มงบพันล้านครับ เพิ่มพื้นที่สามสิบไร่รับ รองรับตู้ทะลุ ห้าแสน ใบตั้งเป้ารายได้ปีนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เอ็ม พี เจ ครับข่าวนี้เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์ครับสำหรับข่าวของ เอ็ม พี เจ ข่าวจากข่าวหุ้นครับหมดหุ้นหมดข่าวนะครับใช่ไหมครับคุณสิริไทยโชคดีวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ครับสวัสดีครับวันจันทร์ครับวันจันทร์
สวัสดีค่ะ